สดมภ์ให้พิจารณาข้อมูลทางปริมาณที่กำหนดให้สองจำนวน ปริมาณแรกอยู่สดมภ์ ก และอีกปริมาณอยู่สดมภ์ ข แล้วเปรียบเทียบสองสดมภ์นี้โดยมีสดมภ์ ค เป็นข้อมูลเพิ่มเติม คำชี้แจง 1. หากค่าในสดมภ์ ก มากกว่าค่าในสดมภ์ ข 2. หากค่าในสดมภ์ ก น้อยกว่าค่าในสดมภ์ ข 3. หากค่าในสดมภ์ ก เท่ากับค่าในสดมภ์ ข 4. หากไม่สามารถสรุปได้ว่าค่าสดมภ์ใดมีค่ามากกว่ากัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาค่าสดมกันนะคะ ค่าสดมกอไก่เท่ากับ 30 ค่าสดมขอไข่เท่ากับ n ค่ะ ค่าสดมคอควายเท่ากับ 4n บวก2เท่ากับ 58 ค่ะ วิธีคิดนะคะ หาค่า n จากสมการในสดมคอควายค่ะ สดมคอควาย 4n บวก2เท่ากับ 58 ตรงนี้ที่คำตอบที่ได้นะคะ 4 ลาก 4n ลงมาเท่ากับ 58 ย้าย 2 มาก็จะเป็นลบ2ใส่ 4n เหมือนเดิมค่ะ เท่ากับ 58 ลบ2เท่ากับ 56 ค่ะ ตรงนี้เราก็ลาก 4n ลงมาเหมือนเดิม เท่ากับ 56 หาร 4 4 ที่เราเอามาหารนะคะ ก็คือ 4 จากตรงนี้ที่เป็นตัวคูณอยู่แล้ว ย้ายมาก็จะเป็นหาร ใส่ 4 ใส่ n เหมือนเดิมค่ะ เท่ากับ 56 หาร 4 เท่ากับ 14 ค่ะ ดังนั้นค่าสดม ค่าในสดมกจะมากกว่าค่าในสดมขนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นข้อ 1 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ สดมกอไก่มีค่าเท่ากับ A สดมขอไข่มีค่าเท่ากับ B สดมคอควายมีค่าเท่ากับ 5 น้อยกว่า B น้อยกว่า 10 2 น้อยกว่า B น้อยกว่า 11 โดยที่ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวก จากข้อมูลที่กำหนดให้สดมคอควายเราจะได้ค่าของ A และ B ดังนี้ค่ะ ค่า A มีค่าที่เป็นไปได้ระหว่าง 6 ถึง 9 คือ 6 7 8 9 B มีค่าที่เป็นไปได้ระหว่าง 3 ถึง 10 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ วิธีคิดนะคะ A เท่ากับ 6 B เท่ากับ 3 กอไก่มากกว่าขอไข่ A เท่ากับ 7 B เท่ากับ 7 กอไก่จะเท่ากับขอไข่ค่ะ A เท่ากับ 9 B เท่ากับ 10 กอไก่จะน้อยกว่าขอไข่ค่ะ ดังนั้นไม่มีข้อสรุปนะคะคำตอบที่ได้ก็คือข้อ 4 ค่ะ